เอาแล้วก็นั่นกลับสวัสดีสวีดัสทุกท่านนะวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Minecraft ในสังเวียนมายคราฟพีอีนะครับวันนี้มาเป็น ผู้สู้ครับแล้วก็ จะสู้กับ ฮัท สี่ตัวเฮ้ยอย่าเพิ่งมาก่อน สี่ตัวด้วยกันนี้นะแล้วก็ โดยเดี๋ยวมันไม่ติดชุดแพงเกินไปผมก็เลยกดซูมครับ อุ้ย เย้ได้ดอกเพชรเลยเว้ย อันที่สองครับ โอ้ยหมวกเพชรอีก โอ้ยเสื้ออะไร โอ้ยเกงเพชร อุ้ยทำไมหลุดมาสองอัน กูขอรองเท้า เก็บ อันนี้เป็นของเอ็นชันแล้วก็ของอื่นๆนะ ผมได้ขวานเอ็นชันแล้วก็อัน ยาเพิ่มเลือดแล้วก็ กางเกงเอ็นชาร์ครับ มาครับเดี๋ยวเราจัดของก่อน ของ ยาเนี่ยค่อยใช้นะฮะเดี๋ยว ไปอุโชอุโชอุโชโอ้ยบุกบุกบุกวะบุกวะบุกวะอ้ายอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้ยโอ้ยไม่ใช่มันบุก ตอนแรกผมเป็นฝ่ายชนะครับ เก็บเนื้อก่อน เดอะเอล เนื้อติดนาทีวะ โอ้โห เนื้อลด โอ้ยมาครับคราวนี้ผมจะสุ่มใหม่นะฮะ แต่ชุดนี้ยังอยู่เหมือนเดิมนะฮะ ผมจะสุ่มแค่ดาบแล้วก็ ของเอ็นชาร์นั้นนะฮะ แล้วก็อะไรวะ อุ้ยดาบทองก็ยังดี ไอ อันนี้ รองเท้ามา อุ้ยได้เหมือนเดิมอีกแล้ว อุ้ยเด็กนี้ได้บนทองมา โกลเด้นแอปเปิล กินหน่อย ต่อไปผมจะสู้กับ พิกซอมบี้แมนประมาณ10ตัวด้วยกันนะฮะเพราะว่าเราได้ของดีแล้วนะฮะ วางด้านบนนะฮะ โอ้มีหมูตัวเล็กด้วยครับ จะสู้โอ้ย จะขึ้นยังไงอะ ไปครับอึ๊บ มา พัน อุ้ยอย่า วันเอ้ย อุ้ยร้อนด้วยรองเท้าเทพอ่ะ
มีการบ้านไหม
ไม่
ฮะ มีการบ้านไหม
ไม่
แน่ใจ
วันทุที่ โอ้ย โอ้ยโอ้ย เยอะเยอะเยอะอย่าเยอะอย่าเยอะ โอ้ย กินเรื่อยๆโอ้ โอ้ผมขอขึ้นก่อนโอ้ยตามจะพัง ตามจะพังตามจะพังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอื้อไป วัด โอ้ย มันยังไม่เลิกมันยังไม่เลิก ยังไม่เลิกครับตายแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ my god goodness ดาบพังเลยอะ สู้จนดาบพัง คราวนี้ผมเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ครับ ต้องสวมเสื้อใหม่ เสื้อเทพเก็บมาเลยครับ แล้วก็สวมดาบใหม่นะฮะ แล้วก็เอ้ยเดี๋ยวเอาอันนี้มาด้วย เอ้ย เดี๋ยว วางผิด อย่าเลีย นี่ เก็บทุกอย่างเลยมา ตัวใหม่ทีเดียวเลย มาครับ อึ๊บ อุ้ยได้ขวานเหล็ก ต่อไปได้โอ้โหหมวกกาก โอ้ยเกาะเพชรอยู่ โคตรเทพโอ้ยกางเกงเพชร อุ้ย มึงอย่าหลุดมาสองอันดิ ผมเอารองเท้าหนังครับ ส่วนอันนี้เก็บครับมันมาจากของอินชาร์จ มาสุดสานเลยปึ๊บ อุ้ย อุ้ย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  โคตรเท่
แต่เดี๋ยวจะได้ไปนั่นไม่ติดละ มันน่าเร่ง
นี่ครับ ตอนนี้
นายนั่งกันไม่ใจใจ
มันน่าเลย
นั่งมั่ง
สู้ขอโทษ ผมจะสู้หนูนี่ โดยการเอา วิเตอร์3ตัวแล้วก็ เจ้า
มันหมดกลาง
นี่ 3ตัวโอเคครับ let's go จะไปวางน้ำมนต์นะฮะ อึ๊บ วิเตอร์ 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 ถ้ารวมกันก็เป็น6นะฮะ นาน เดี๋ยวผมก็สุ่มอีกทีนะฮะเอ้ยไม่สุ่มเลยค่ะ golden apple อยู่ไหนนี่ ขอสามอันนะฮะ ถือว่าช่วยนะฮะ มาแล้วครับมาแล้วครับเฮ้ย ไอมามันมาไม่ถึงครับ เฮ้ย เดี๋ยวเช็ดดาบกากก่อนเฮ้ยอย่าย้ายมันถึงตัว3ตัวครับ คราวนี้ อุ้ยอุ้ย อุ้ยเจ้าอุ้ยเลือดดำเลือดดำเหรออุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย ผมผ่านครับผมต้องใช้ชุดต่อครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตายก็ตาย เอาครับ เอาละครับ มาสุ่มไว้ยันอีกครั้ง อุ้ย ขวาน หมวกโอ้ครบเซตครับ ครบเซตอะไรทีเดียว มา ตอนนี้ผมจะสู้ อย่างละ3ตัวแล้วกันโอ้ วันนี้เลยครับนี่เรียกว่าสังเวียนมาครับ มา อึ๊บนานอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว มันจะไหนโอ้ยโอ้ย เอาอันนี้ไม่นับนะฮะเอาลงไปเลย ลงไปเลยพวก ติดยาพิษ ติดยาพิษติดยาพิษ ติดซอมบี้ครับ
แหมคุณมาลี
โอ้ยอย่าปามันนะพวก ปิดประตูยังปิดแล้วไป
ไม่ไปเซเว่นเหรอคุณมาลี
มันกินยาสปีดอู้มันปากันดิ <laughs> อู้โดนฆ่าตัวแรกเลยว่ะ มาดิมาดิ มาดิ นั่นไงนั่นไงนั่นไงโดนลุมครับโดนลุม โอ้ยอย่าปามันนะพวกนาน เอาไปกินเห็นไหม ผมจะใช้ขวานไม้โอ้โหขวานไม้ อุ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยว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 ไอ้หมูไอ้หมูไอ้หมูเดี๋ยวเดี๋ยวหมูหมู หมูเดี๋ยวหมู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 เอ้ย อย่าลืม อย่าลืมกูดิ กูอยู่บนกล่องอยู่บนกล่องได้เปรียบ อยู่บนกล่องได้เปรียบ มา อุ้ยมาแล้วมาแล้ว กูไม่ได้บอกให้มึงมา กูบอกให้มึงไปตี ตี ติดพิษไป โอ้โหย
อย่าเริ่มมาละก่อน
ว้ายเอ้ยนะตีนะตีนะตีนะอุ้ยสองตัวตัว
เก่งไม่ได้เว้ย ได้ไม่ได้ไม่แก
เอ้ย เอ้ย เดี๋ยวผมเล่นต่อครับเดี๋ยวผมนอนก่อนโอ้ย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  นอนเอ้ย
อีกวันอีกวัน อีกวันหนึ่งได้ไหมนี่เพิ่งเอามาส่ง
โอ้ยโอ้ย ต่อไปผมเนี่ย เอาพิกซอมบี้ออกนะฮะแล้วก็
เสร็จแล้ว
ตัวละ5นะฮะตัวละ5แต่ว่าเอาพิกซอมบี้ออกครับ
ได้ ทีหลัง
มันฆ่าตายทุกครั้งเลยนะฮะ
เดี๋ยวสั่งมา
เดี๋ยว เอ้ยนั่นไง ผมได้ยาแล้วครับ อุ้ยได้แล้วได้2 ขวด โอ้ได้2 ขวดครับ โคตรโชคดีเลยครับ
ไปอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ในด่านที่2นี้ถ้าพ้นตัวละ5นะฮะ ผมจะ เทิร์นของทุกอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ของทุกอย่างนั้นจะเป็นเหล็กหรือว่าอย่างอื่นหมดเลยนะฮะ มาสุ่มทีละอย่างฐานไม่ต้องสุ่ม อุ้ยได้หมวกกระจก
อย่างหัวพาเต้นกูมา
อุ้ยเสื้อกาก ถ้าสุ่มอันนี้ได้หมดเลยนะฮะ จุ๊บ อู้นั่นไงโอ้เชดเอ้ย ชวบบินแม่งมาเลยโอ้โห เดี๋ยวนะ ทำไมเราชอบได้แต่ขวานนี่ เก็บ เดี๋ยวผมยังไม่ปิดนะฮะ มาเหลือเป็นแอปเปิล ไปสุ่มใหม่ไปสุ่มใหม่ อึ๊บอุ้ย ทำไมไม่ได้ golden apple โอ้ ขอแอปเปิลได้แล้ว เออ ได้
มันมาเยอะนี่นักผักมันจะชินกับกูด่าทุกวัน ก็ได้เลย สักผัก แม่นั่นไปได้แล้วค่ะเพื่อแมวที่
ตอนนี้นะผมต้องเก็บอันนี้ก่อน แล้วก็ ไปครับ
ตายอยู่แล้วแกคนตัวบอกอะ
เออ
ใช่นี่มาเลยโอ้
ไปครับ ผมจะเปิดทางมันให้ไว้นะฮะ ผมจะเสกเจ้านี่มาก่อนครับ เจ้าฮัส5ตัว แล้วก็ Wither Skeleton นะฮะ ไอ้เหี้ยเดี๋ยว พี่ ใจเย็นพี่ ใจเย็นพี่ ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ มันตายง่ายจังวะโอ้แม่มดแม่มดเอาเฮ้ย อุ้ย ไฟด้วย อุ้ยดาบไฟเว้ย ไม่รู้นะเนี่ย ตืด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  โอ้โหโอ้ยเดี๋ยว มึงไม่ยุติธรรมมึงโอ้ทั้งเหี้ยเลยนะ ตีแน่ตีแน่โอ้ยอย่าตามมา ตามทำไม
เกลียดแรงจัง เกลียดแรงจัง เกลียดแรง
โอ้จอ โอ้จอโอ้จอ อ๋อตายครับโอ้ได้ของฟรีครับ
ดาวมันไม่ใช่สนนะ
ได้ของฟรีเอ้ยจะตายแล้วเดี๋ยว เอ้ย ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป อ๋อสู้กันเองแล้วสบายเอ้ย ฮัลโหล มีใครเป็นแม่มดอีกไหม ไอตัวนี้วิ่งเร็วนะ รู้เลยถ้าปล่อยจะตามทำยังไง เลือดต้องเต็มอันดับแรกมา โอ้ยอันนี้ไฟอ่ะอยากได้มานานแล้วไฟ โอ้ยมึงอย่ามาลามเหมือนกูก็พอ เออ ฟาด ไอ้เหี้ย ไปสู้กับมันเลยเหี้ย โอ้ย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  ขอก่อน โอ้ยโอ้ย เดี๋ยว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  โอ้เลยว่าหลายวิเลย โอ้ย อาเวน เออตุ๊ตุ๊ตู ตอนนี้เหลือ อุ้ย มีขวดยาด้วยเวย โอ้ย อันนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะฮะคุณผู้ชม เออ ไป
นอนเอาไปดิ
เอา มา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 มันเห็นอะไรไม่รู้ โอ้ยโอ้ย sorry หมากัด โอ้ยหมาเลีย ไอ้ เอ้ยเอ้ย ผมจะบุกขึ้นไป บนนี้ฮะ แล้วก็ กระโดดลงไปเป็นโคตรเท่ครับ อันนี้ โอ้ยดาบพัง โอ้ยดาบพัง ฮึบ โอ้ย นี่อึ๊บเนี่ยทำไมกระโดดไอ้เหี้ยพลาด ไอ้พลาดโอ้ยกูไม่ได้จะลงไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าลงอย่าลงมาครับอย่าลงมาครับ อย่าลงอย่าลงกูจะตายแล้ว อย่าอย่าอย่าเออตาย ชิบหาย เอ้ย เอาดาบก่อน เอาดาบก่อน โอ้โอ้เอาดาบก่อนเจ้าดาบเจ้าดาบโอ้ยโอ้ยเอ้ยอุ้ยชนะเฉย โอ้ย ตายตายเป็นมีเกียรติ มึงเหลือไม่ต้องกินเหลือทำเตี๋ยอะไรนะ เดี๋ยวเรากินก่อน เออ ขานชิบหายครับคุณผู้ชม เอาละครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ ถ้าใครอยากให้เล่นเกมอะไรหรือว่า cast อะไรเนี่ยก็ช่วยคอมเมนต์ด้านล่างหรือว่าให้ทำอะไรก็คอมเมนต์นะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับสำหรับวันนี้NOS CHANNEL ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ จะได้มีความสุขนะครับสุขสันต์วันลอยกระทงวันนี้คือวันลอยกระทง